สวัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เป็นหน้าที่ของพี่โม่งนะครับ ดึงโป๊ะสินค้าขนาด 7,500 ตันนะครับซึ่งเป็นน้ำตาลนะฮะ เตรียมตัวออกเดินทางครับและเรือลำนี้ผมเคยถ่ายได้1ครั้งนะครับ ชื่อว่าเรือยนต์ซับเดต ชโลธรนะครับหรือว่าพี่มดนะครับผม เรือลำนี้เคยทำให้ผม เป็นที่ประจักษ์ ว่า เป็นคลิปแจ้งเกิดของผมนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะ ต้องบอกว่าเป็นคุณพ่อของพี่มดนะครับ ได้ขับเรือและตอนนี้ ก็ มาเป็นพี่มดนะครับได้ขับเรือลำนี้ต่อจากคุณพ่อนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เรือลำนี้และทีมงานนี้นะครับที่ทำให้ผมแจ้งเกิดในวงการของช่อง YouTube ก็คือ เรือของพี่มดนะครับที่ว่า1เดือนผมได้แสนวิวนะครับเพราะเรือลำนี้จริงๆแต่วันนี้พี่ได้ทาสีใหม่นะครับ ทำเรือใหม่นะครับแล้ววันนี้ ที่เก่าเวลาเดิมเลยนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจนะครับว่าที่ได้มาพบกับพี่ มดหนึ่งครั้งแล้วนะครับแล้วก็เรือยนต์ซับเดชโลธรลำนี้นะครับ แต่วันนี้พี่บอกว่าพี่เปลี่ยนเครื่องยนต์มาใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาชมเสียงฟังเสียงของเครื่องยนต์และพละกำลังนะครับที่ดึงเจ้าโป๊ะสินค้านะครับ เจ้าโป๊ะสินค้าจำนวน 7,500 ตันนะวันนี้นะครับซึ่งเป็นน้ำตาลนะครับผม กำลังจะออกเดินทางนะครับตอนนี้พี่ๆสลังนะครับก็กำลัง ที่จะแต่งพวงนะครับ อัดเชือกพวงอยู่นะครับและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราผมโฟกัสในจุดนี้เลยนะครับ โฟกัสของตัวเรือยนต์เลยนะครับเรือยนต์ซับเดชโลธรนะฮะ โดยกัปตันพิมดนะครับ จะเป็นผู้บังคับ นะครับเริ่มเดินทางนะครับ แล้วก็จะมีพี่สลังนะฮะพี่หลังผมเรียกขออนุญาตเรียกสลังพี่หลังสองท่านนะครับ อยู่ปีกซ้ายปีกขวาของเชือกนะครับคอยฟังคำสั่งของพี่กัปตันนะฮะ ในการโรยเชือกดึงเชือกนะครับ จัดแต่งเชือกนะครับซ้ายขวานะฮะ ครับพร้อมแล้วครับผม ทุกอย่างเหมือนจะโอเคเรียบร้อยนะฮะนะครับผม เครื่องยนต์ทุกกระบอกสูบพร้อม เปล่งพลังม้าออกมาจากกระบอกสูบนะครับ เริ่มแล้วนะครับตอนนี้ความเรียบร้อยของ รอยต่อของโป๊ะกำลังเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมมาชมกันนะฮะ เสียงของเครื่องยนต์กับพละกำลังนะครับ เสียงของเครื่องยนต์และพละกำลังได้ฉุดออกจาก กระบอกลูกสูบนะฮะ 6WG นะฮะ นะครับเริ่มแล้วนะครับนี่ครับดูพายน้ำนะครับโอ้เป็นไงฮะ จะโป๊ะสินค้านะครับ น้ำหนัก 7,500 ตันก็ค่อยๆขยับขยื่นเคลื่อนนะฮะ ดูพายน้ำแล้วกันนะครับกำลังเคลื่อนนะครับขออนุญาตขอโทษทีครับพูดเร็วไปหน่อยหนึ่งนะนี่เดี๋ยวดูพายน้ำนะฮะ ดูพายน้ำแล้วกันนะครับ เป็นไงครับ โอ้โหเป็นไงเสียงของเครื่องยนต์บอกแล้วไม่ธรรมดานะเดี๋ยว เรามาชมกันนะเดี๋ยวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับผมเป็นไง เสียงของเครื่องยนต์ลำนี้นะครับบอกเลย 6WG นะฮะ 6WG นะครับ แล้วก็คัดท้ายโดยเรือยนต์เสน่ห์ยาที่มานะครับผมนี่ครับอยู่ด้านหลังนะฮะ นะครับผมนี่ครับผมนี่ได้ชมด้านหน้าครับ ถ้าพี่มดได้ชมคลิปนี้ย้อนหลังนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่วันนี้ผมได้มาส่งพี่ สักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเสียงของเครื่องยนต์นะฮะ เอาละเอาละ เอาละครับผมเสียงของเครื่องยนต์ครับคำรามแล้วนะครับวันนี้ 6WG นะครับ 6WJ นะครับ โอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับผม เสียงของเครื่องยนต์นะครับคำรามแล้วนะครับออกเดินทางครับดูพายน้ำนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับผม ไปพี่โชคดีนะครับวันนี้น้องได้มาส่งพี่แล้วอะ โอ้โหเป็นไงครับเสียงของเครื่องยนต์ นะครับผมแล้วก็โป๊ะสินค้านะครับ โอ้โหเป็นไงครับ คือกระทึกกึกก้องไปเลยนะครับผมวันนี้นะ ครับ 7,500 ตันนะครับกำลังเดินทางนะครับผม ไปพี่โชคดีครับผมโชคดี ครับพี่โชคดีนะครับพี่ ครับเสียงของเครื่องยนต์นะครับที่กำลังเดินผ่าน